สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ครัวคุณติ๋มมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ติ๋มจะพาเพื่อนๆมาทำขนมกินเล่นนะคะ ไข่นกกระทามันม่วงนะคะ เนี่ยค่ะมันนะคะ มาดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ เกลือเล็กน้อย ผงฟูนะคะ อันนี้แป้งมันนะคะ ติ๋มจะเอาผสมนะคะ แล้วก็หัวกะทินะคะ อันนี้ติ๋มนึ่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มันม่วงนะคะ มาลงมือทำกันเลยค่ะ ติ๋มไม่ค่อยทำเยอะเพราะว่ามั่งกันนะคะ ถ้ามันไม่พอก็ใส่อีกนะคะ มือติ๋มนี่แหละ ติ๋มจะเอามือนี่แหละบี้บี้มันนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปนะคะ อยู่บ้านนี่ว่างๆไม่มีอะไรทำก็ทำขนมกินเล่นได้นะคะ นี่ค่ะประมาณนี้นะ ติ๋มจะเทแป้งมันใส่นะคะ แป้งมันนะคะ นวดนวดไปเรื่อยๆนะคะ จะใช้เวลานวดนานหน่อยนะคะ ติ๋มเคยทำไปแล้วครั้งนะคะ แต่ติ๋มเอาฟักทองทำนะคะ ครั้งนั้นติ๋มใส่ ไม่ได้ใส่น้ำ ไม่ได้ใส่กะทิเลย แต่มันฟักทองมันออกน้ำมันเหลวนะคะ แต่ป้อนเนี่ยมันจะเหนียวอะไรเหลวมากนะคะ อันนี้ติ๋มจะทำให้มันข้นหน่อยนะคะ เกือบจะไม่ใส่กะทิก็จะอร่อยแล้วเนี่ย ใส่กะทิเล็กน้อยแล้วกันนะคะ ติ๋มลืมใส่ผงฟูนะคะ ใส่ผงฟูไปก่อนนะคะ นี่ประมาณนี้พอนะคะ ประมาณนี้นะคะ ติ๋มจะพักไว้ประมาณ 5 นาทีได้ 10 นาทีนะ แล้วค่อยมาปั้นเป็นลูกอีกทีนะคะ ให้แป้งเราพองโตขึ้นก่อนนะ ผ่านไป 10 นาทีนะคะ ติ๋มจะมาปั้นเป็นลูกนะคะ เนี่ยค่ะ นวดอีกรอบนะคะ ให้มันเหนียวนุ่มนะคะ ติ๋มจะปั้นแล้วนะคะ นี่ค่ะ มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่นะคะ จะไม่เท่ากันนะ ติ๋มปั้นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เสร็จแล้วค่ะเนี่ย ไปทอดกันเลยค่ะ น้ำมันติ๋มตั้งแล้วนะคะ ร้อนยังลองใส่ด้วย ยังไม่ค่อยร้อนดีเท่าไหร่นะ เบาไฟหน่อยนะคะ เดี๋ยวมันไหม้ นี่ สีสันสวยงาม เอ็มจะกดมันหน่อยนะคะให้มันฟองโตขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะน่าทานมาก น่าทานมากเลยค่ะดูดิ เอ็มจะตักขึ้นแล้วนะคะปิดแก๊สแล้วนะคะ เนี่ยค่ะน่าทานมากเลย สีสันสวยงามมาก ลองชิมดูนะคะ เตรียมจะมาลองชิมดูนะคะ ร้อน เนี่ยค่ะ น่าทานมากเลยแต่ยังร้อนอยู่นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ นี่ติ๋มทำแบบในไม่โกงนะคะ โกงมากไม่โกงมาก อร่อยนะคะอร่อย ความหวานมันก็หวานจิ๊ดอยู่ อร่อยเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกินดูนะคะ วิธีทำก็ไม่ยากนะคะ เหนียวนุ่ม อร่อยมากเลย จิมบ้าค่ะบาย กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้จิ๋มด้วยนะคะ